อ่าสวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคน มาพบกับรายการเรื่องเล่าชวนหลอนนะครับทุกคน ก็วันนี้จะมาพูดถึงผ้าซิ่นโบราณอีกผืนหนึ่งของนครเชียงตุงนะครับ ชื่อว่าผ้าซิ่น เดี๋ยวนะจำชื่อไม่ได้มันมีมันมีมันมีหลายชื่อมากผ้าซิ่นเนาะเป็นผ้าซิ่นเขาเรียกว่า ผ้าซิ่นไหมคำอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือผ้าซิ่นไหมคำปิงนะทุกคนจากที่เห็นนะจากที่เห็นก็จะเป็น เป็นผ้าไหมเนาะ เป็นผ้าไหมปักกับไหมที่เป็น โลหะเงินโลหะคำนั่นก็คืออาจจะเป็น ไหมแล้วก็ยกมุกด้วยโลหะคำนะทุกคน แล้วถามว่า ถามว่าความเป็นมา ความเป็นมาความเป็นไปยังไงอันนี้จะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะ ในสมัยก่อนในสมัยในสมัยก่อนในหอคำในหอคำของนครเชียงตุงจะมี ผ้าซิ่นอีกผืนหนึ่งนั่นก็คือผ้าซิ่นไหมคำปิงผืนนี้เนาะผ้าซิ่นไหมคำปิงผืนนี้แล้วก็ จะทอเนี่ยทอด้วยไหมแท้แล้วก็สลับกับเส้นไหมคำโลหะที่มาจากเมืองจีนหรือมาจากฝรั่งเศสนะเป็นไหมคำอย่างดี เนาะ แล้วก็มีการทอ ทอเขาเรียกว่าตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าใช้ไหมเงิน ใช้ไหมเขาเรียกว่าใช้ไหม เขาเรียกว่าใช้เขาเรียกว่า ใช้ไหม ไหมทองคำหรือไหมที่มันเป็นไหมเงินไหมคำที่มันเป็น ตัวไหมจริงๆเนี่ยที่เป็นเส้นโลหะคำเนี่ยเกือบจะทั้งผืนเลยนะทุกคน เกือบจะทั้งผืนปกติปกติผ้าที่เป็น ผ้าที่เป็นเขาเรียกว่า ซิ่นบัวใช่ไหมมันจะมีบัวอยู่ตรงนี้เนาะจะมีบัวอยู่ตรงนี้นะทุกคนแต่ตรงนี้มันจะไม่มีบัวนะมันจะไม่มีบัวมันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยนะทุกคน ลองดูได้ นะทุกคนสวยมาก สวยมากนะ สวยมากนะ แล้วก็หลายๆคน หลายๆคนยังถามว่า ถ้าเป็นผ้าซิ่นโบราณจริงๆเนี่ย ยังคงมีหลงเหลืออยู่ไหมอันนี้อาจจะบอกว่าผ้าซิ่นโบราณจริงๆถ้าเป็นโบราณจริงๆยังคงมีหลงเหลืออยู่ที่นครเชียงตุงแต่ปกติเขาจะเอามารีเมค รีเมคทำขึ้นใหม่ทำขึ้นใหม่อาจจะเป็นเขาเรียกว่า อาจจะทำมาจากผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายหรือไม่ก็อาจจะเป็น ถ้าไม่ใช้ถ้าเป็นคนที่มีฐานะหน่อย เป็นคนที่มีฐานะหน่อยก็จะใช้ เส้นไหมเป็นผ้าซิ่นไหมทั้งผืน แล้วก็ประดับด้วยเลื่อมโลหะแล้วก็เลื่อมโลหะนี้ต้องเป็นมาจากเงินหรือโลหะคำจริงๆนะทุกคน เป็นโลหะเงินหรือมาจากโลหะคำจริงๆแล้วก็ที่สำคัญ ซิ่นผืนเนี้ย เท่าที่ดูเท่าที่สังเกตจะเน้นลวดลายของ เขาเรียกว่าไหมคำโลหะที่เป็นไหมคำถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นไหมคำของจีนเนาะมาจากเมืองจีนแล้วก็ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะเอาอย่างเจ้าย่าบัวสวรรค์จริงๆเนี่ยจะเป็นไหมเป็นคำทั้งผืนเนาะเป็นทองคำทั้งผืน แต่มันจะหาทองคำทั้งผืนเนี่ย มาใส่เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เพราะมันราคาแพงมาก แล้วก็สมัยยุคของเจ้านาง บัวสวรรค์เนี่ยจะเฟื่องฟูแล้วก็ มีเงิน ใช้จ่ายในพระคลังเยอะ จึงสามารถเอาเงินเหล่านั้นมาทำเป็นผ้าซิ่นที่สวยสดงดงามได้ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้สมัยนี้อย่างที่ทราบกัน สมัยนี้อย่างที่ทราบกันก็จะมาจาก ไหมเงินไหมคำที่เป็นโลหะของจีนแต่จะไม่ใช่ของจีนละสมัยยุคสมัยนี้จะเป็นไหมคำโลหะของฝรั่งเศสที่เป็นเกรดที่ดี มาทอกับผ้าไหม จริงๆเนาะจึงทำให้เกิดลวดลายบนผ้า ลวดลายบนผ้ายังเป็นผืนบอกสถานะว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครใส่ผ้าซิ่นผ้าซิ่นไหมคำ หรือผ้าซิ่นบัวคำหรือผ้าซิ่น ไหมคำเนี่ยถ้าคนไหนใส่เนี่ยจะถือว่ามีฐานะที่ดีแล้วส่วนมากเนี่ยจะอยู่จะจะใส่เฉพาะเจ้านายเมืองเชียงตุงเท่านั้น นะทุกคน จะใส่เฉพาะเจ้านายเมืองเชียงตุงเท่านั้นคนธรรมดาคนธรรมดาจะไม่มีสิทธิ์ได้ใส่นะทุกคน ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของนครเชียงตุง ที่ตำนานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่ยังไม่ตายนะทุกคนเดี๋ยวขอขอจบรายการเพียงเท่านี้จบรายการเรื่องเล่าชวนหลอนเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย